ค่ะอาจารย์จะมาออกแบบคิ้วให้ดูว่าที่ออกกันไปเนี่ยผิดไหมบางคนยังถามมาในไลน์อยู่ที่เรียนไปแล้วว่าเอ้ยออกแบบอะไรยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวแบบให้ดูค่ะทำหนวดแมวหนวดแมวจะได้ใช่ไหมหนวดแมวสองข้างเสร็จค่ะ วัดคิ้วตรงกลางนะคะให้มันกลางที่สุดแล้วก็เราก็ ซ้ายขวาสองอันนะคะ สองข้างรวมๆกันแล้วต้องประมาณ3เห็นไหมคะใน3พอดีเลยตรงกลางก็เป็น 1.5 นะคะ พอ 1.5 เสร็จแล้วเราออกแบบคิ้วข้างนึงก่อนเลยง่ายอันนี้วางยาชาเสร็จแล้วนะลูกค้า วางยาชาไป40 นาทีแล้ว อาจารย์เริ่มออกจากมงกุฎคิ้วเห็นไหมคะมงกุฎคิ้วลากไป แล้วก็จากมงกุฎคิ้วออกมาหางคิ้วเห็นไหมคะ ปล่อยสะบัดลากจากมงกุฎคิ้ว ท้องมงกุฎคิ้วนะคะ ย้อนกลับไปค่ะ เห็นไหมคะ ก็ลากมานะคะ อาจารย์ทำไปแล้วรอบหนึ่งคิ้วทีนี้มาเติม เห็นไหมเวลาทำคิ้วไปอาจารย์บอกแล้วว่าไม่ต้องทำใหญ่ไม่ต้องทำยาวไม่ต้องทำเข้มมาก พอมันหดให้มันสั้นให้มันเล็กมันน้อยแหละมาเติมเห็นไหมคะ ให้มันเท่าที่จะได้เพราะเราไม่รู้ว่าใครต้องการแบบไหนเราไม่รู้ว่าเขาจะเอาใหญ่เอาอะไรแค่ไหนให้เราทำเล็กไว้ดีที่สุดเห็นไหมมันเล็กแล้วมันก็สั้นแล้วเราก็มาขยับให้มันใหญ่แล้วก็ยาวจบแล้วง่ายไหมดีกว่าใหญ่ยาวแล้วก็ดำบางทีมาแก้ล้างสีกันยากวุ่นวาย แค่มันเล็กๆแล้วเรามาเติมเนี่ยมันง่าย โอเคไหมคะนี่ออกแบบเสร็จแล้ว